กลไกในการเกิดความผิดปกติของระบบภูมิคุ้มกันมี สาม แบบ คือ หนึ่ง การทำงานของระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายบกพร่อง ซึ่งอาจเป็นมาตั้งแต่กำเนิดหรือเกิดขึ้นในระยะภายหลังจากการติดเชื้อไวรัสบางชนิด ยกตัวอย่างโรค เช่น กล้ามเนื้ออ่อนแรง โรคเบาหวานชนิดที่ หนึ่ง โรคเรื้อนกวาง โรค SLE โรค lupus หรือโรคพุ่มพวง สอง ระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายทำงานมากเกินไป หรือภูมิไวเกิน ทำให้มีการตอบสนองที่รุนแรงมากผิดปกติ ยกตัวอย่างโรค เช่น โรคภูมิแพ้ หอบ หืด โรคสะเก็ดเงิน โรคกระเพาะอาหาร สาม ระบบภูมิคุ้มกันทำงานสับสน ไม่สามารถแยกแยะแอนติเจนของร่างกายออกจากแอนติเจนแปลกปลอมได้ ยกตัวอย่างโรค เช่น โรคมะเร็ง โรควัณโรค โรคไข้หวัด และโรคเอดส์ค่ะ
อาการแสดงของโรค SLE จะมีอาการอ่อนเพลีย เบื่ออาหาร น้ำหนักตัวลดลง มีผื่นแดงบริเวณโหนกแก้ม แพ้แดด ผมร่วง มีจุดแดงตามบริเวณผิวหนัง มีอาการปวดบวมแดงร้อนตามข้อต่างๆทั่วทั้งร่างกาย และมีการข้อแข็งในตอนเช้า ปัสสาวะเป็นเลือด ซึ่งเกิดจากภาวะไตวาย มีอาการปวดศีรษะ ชัก ซึม จนถึงหมดสติ ตัวซีด เลือดออกง่าย หอบหืด นอนราบไม่ได้ มีอาการเจ็บตื้อที่บริเวณหน้าอกด้านซ้ายจากการขาดเลือด เจ็บเสียวบริเวณหน้าอก มีอาการปวดท้อง เนื่องจากว่าเกิดการอักเสบบริเวณลำไส้และตับอ่อน และมีอาการตาแห้ง ปากแห้งอีกด้วย
กลไกการเกิดโรค SLE เมื่อมีปัจจัยทางพันธุกรรมร่วมกับปัจจัยกระตุ้นจากสิ่งแวดล้อมภายนอก จะมีการกระตุ้นทำให้เกิดภาวะอะพอพโตซิสขึ้นภายในร่างกาย และเกิดการตายของเซลล์ มีการปล่อยสารเซลฟ์แอนติเจนออกมา เช่น นิวคลีโอโซม ยูนิต อาร์ เอ็น พี และ อาร์ โอ สแลช เอส เอส เอ แอนติเจน ที่จะถูกนำเสนอโดย แอนติเจน พรีเซนติ้ง เซลล์ ทำให้เกิดการกระตุ้นต่อระบบภูมิคุ้มกันทั้ง ที และ บี เซลล์ เหนี่ยวนำให้เกิดการสร้างสารออโตแอนติบอดีที่ผิดปกติออกมา สารออโตแอนติบอดีนี้สามารถที่จะจับกับสารแอนติเจน กลายเป็นสารประกอบเชิงซ้อนอิมมูนคอมเพล็กซ์ขึ้น ออโตแอนติบอดี อิมมูนคอมเพล็กซ์ และ ทีลิมโฟไซต์ที่ถูกกระตุ้นนี้สามารถที่จะก่อให้เกิดความเสียหายแก่เนื้อเยื่อต่างๆภายในร่างกาย อวัยวะต่างๆเหล่านี้เมื่อถูกทำลายจะมีการปล่อยสารออโตแอนติเจนออกมาเพิ่มมากขึ้น ทำให้มีการกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันอย่างต่อเนื่อง และร่างกายไม่สามารถหยุดยั้งขบวนการต่างๆนี้ได้
อาการของโรคภูมิแพ้จะมีผื่นที่ผิวหนัง เช่น ผื่นแพ้ลมพิษ คันตามผิวหนัง คัดจมูก น้ำมูกไหล จาม ไอแน่นหน้าอก หายใจมีเสียงหวีด โรคหอบหืด เคืองตาและตาแดง เคืองจมูก บวมรอบปาก อาเจียนและถ่ายเหลว แสบคอ น้ำมูกไหล ลงคอ หูอื้อ กลไกการเกิดโรคภูมิแพ้ โดยปกติเมื่อร่างกายได้รับสารก่อภูมิแพ้เข้าไปในร่างกายบ่อยๆ ระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายจะทำการจดจำและสร้างภูมิคุ้มกันชนิดหนึ่งที่มีสมบัติเป็นโปรตีน เรียกว่า ไอ จี อี และเมื่อร่างกายได้รับสารก่อภูมิแพ้เข้าไปอีก สารก่อภูมิแพ้จะไปจับกับ ไอ จี อี ซึ่งอยู่บนเม็ดเลือดขาว ทำให้เม็ดเลือดขาวนี้แตกออกและปล่อยสารชนิดหนึ่งที่เรียกว่าฮิสตามีนออกมาส่งผลให้เยื่อบุจมูก เยื่อบุตา ลำคอเกิดการอักเสบ เกิดการบวม และสร้างเมือกออกมามากกว่าปกติ ทำให้เกิดอาการคัดจมูก น้ำมูกไหล และคันจมูกตามมา
การติดเชื้อ เอช ไอ วี แบ่งออกด้วยกันเป็นสี่ระยะ ระยะที่หนึ่ง ระยะเฉียบพลัน ใน สองถึงสาม สัปดาห์หลังจากได้รับเชื้อ เอช ไอ วี จะมีอาการคล้ายไข้หวัด ต่อมน้ำเหลืองโต อาการต่างๆเหล่านี้จะหายไปได้เองภายใน หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ โดยอาจมีอาการน้อยมากจนผู้ป่วยไม่สังเกต ระยะที่สอง ระยะติดเชื้อโดยไม่มีอาการ คนไข้จะไม่มีอาการใดเลย แต่ถ้าเจาะเลือดตรวจ จะพบว่ามีเซลล์เลือดเอดส์บวกไปตลอดชีวิต แอนติบอดีจะ เริ่มพบประมาณ หกถึงแปด สัปดาห์ หลังจากได้รับเชื้อหรืออาจเนิ่นนานไปถึง สาม เดือนก็เป็นไปได้ ช่วงหลังจากได้รับเชื้อและตรวจไม่พบแอนติบอดีเราเรียกว่า Window Period ระยะที่สาม ต่อมน้ำเหลืองโต ระยะนี้จะเกิดนานเท่าไหร่ หลังจากได้รับเชื้อยังไม่ทราบแน่ชัด โดยต้องพบต่อมน้ำเหลืองโตตั้งแต่ สอง บริเวณขึ้นไป และมีขนาดตั้งแต่ หนึ่ง เซนติเมตร นานเกิน หนึ่ง เดือน ระยะที่สี่ ระยะติดเชื้อมีอาการ จะมีอาการก็คือ หนึ่ง น้ำหนักจะลดลงโดยที่ไม่ทราบสาเหตุ สอง เป็นไข้เกิน สามสิบแปด องศาเซลเซียส เรื้อรังเกิน สี่ สัปดาห์ สาม ท้องเสียเรื้อรังโดยไม่ทราบสาเหตุ สี่ เหงื่อออกตอนกลางคืนโดยไม่ทราบสาเหตุ ห้า เชื้อราในช่องปาก หก มีอาการทางประสาทหลงลืม เจ็ด เป็นโรคติดเชื้อฉวยโอกาสอื่นๆ แปด เป็นโรคเกี่ยวกับปอด และ เก้า เป็นมะเร็งส่วนใหญ่ที่พบก็คือ มะเร็งเยื่อบุหลอดเลือด
กลไกการก่อโรคของเชื้อเอดส์ เมื่อเชื้อเอดส์ผ่านเข้าสู่กระแสเลือด ร่างกายจะตอบสนองโดยการสร้างภูมิต้านทานต่อเชื้อเอดส์ แอนติบอดี ซึ่งสามารถยับยั้งการทำงานของเชื้อเอดส์บางส่วนได้ การตรวจหาการติดเชื้อเอดส์จะใช้วิธีการตรวจแอนติบอดีแทนการตรวจเชื้อเอดส์ เพราะเป็นวิธีที่ง่ายและสะดวกมากกว่า เชื้อเอดส์จะเข้าติดกับเม็ดเลือดบางชนิด ซี ดี โฟร์ ซึ่งปกติทำหน้าที่เป็นภูมิต้านทานเชื้อโรคและสิ่งแปลกปลอมอื่น และจะเจาะผ่านเข้าสู่ภายในเซลล์ เชื้อเอดส์จะแบ่งตัวเพิ่มจำนวนขึ้นจนเซลล์ ซี ดี โฟร์ แตกออก เชื้อเอดส์จะเข้าสู่กระแสเลือดไปเกาะเซลล์ ซี ดี โฟร์ ตัวอื่นๆต่อไป ภูมิคุ้มกันร่างกายไม่สามารถทำลายเฉพาะเชื้อเอดส์ที่มีอยู่ในเซลล์ ซี ดี โฟร์ แต่เซลล์ ซี ดี โฟร์ ที่มีเชื้อเอดส์จะถูกทำลายไปด้วย เพราะภูมิคุ้มกันไม่สามารถเลือกทำลายเฉพาะเชื้อเอดส์ได้ เมื่อเซลล์ ซี ดี โฟร์ ลดลงเรื่อยๆ ภูมิคุ้มกันร่างกายจึงเสื่อมลดลงไปจนไม่สามารถป้องกันเชื้อโรคต่างๆได้